Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I want.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มารีวิว Hulk ครับ เป็นตัวที่ใช้ดาว 5 ดวงนะเอ้ยไม่ใช่ดาว 5 ดวง ดาว 5 ดาวแรกนะครับผมเป็นตัว ticket 5 ดาวแรกนะครับ ใครที่แบบชอบ Hulk ก็ไปแลกได้นะ คือผมอยากยกตัวอย่างว่าอีกแพ็คหนึ่งมันก็มีตัวเก่งอย่างเช่นวลาโฮวิดบุกโยซาก้ากวาดิโอตัวอื่นที่มันเป็น 5 ดาวครับ แต่โอกาสที่เขาจะมาให้แลกอีกมันก็มีหรือว่ามาจากแพ็คอื่น เพราะว่าเล่นในยุโรปไง แต่ส่วน Hulk เนี่ย คือเขาไม่ได้อยู่ในยุโรปอยู่แล้วนะครับเขาอยู่ที่บราซิลใช่ไหมลีกบราซิลก็อาจจะมาน้อยกว่านักเตะที่อยู่ในยุโรปครับ โอเค เข้ามาดูมาใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยครับ มาเริ่มดูที่ Hulk กันเลยครับ จับเนี่ยอัพเนี่ย92เขาอัพมาให้แล้วนะครับเขาอัพมาให้แล้วนะ อยู่ที่ 92 ลงทีมครับ ถ้าตัน 100 เนี่ย สไตล์เนี่ย จะเป็น 95 นะครับ แต่ถ้านะครับ เหลือ 99 ก็จะเป็น 94 นะครับ อารมณ์แบบนี้นะ ส่วนเล่นด้าปีกขวาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หน้าต่ำแบบนี้เลยนะครับ ส่วนสูง 180 อายุ 36 แล้วนะ Hulk นี่แก่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ สไตล์ก็เป็น Deep Lying Forward ครับ เป็นตัวลงมารับบอลตัวเชื่อมลงมาเก็บบอลพักบอลทำชิ่งขึ้นไป ประมาณนั้นครับ ส่วน stat ที่น่าสนใจนะผมว่าความสามารถโดยรวมของเกมรุกเนี่ยน้อยไปหน่อยนะ 81 นะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ball control 80 เลี้ยงบอล dribbling 79 ไปกับบอล 76 เนี่ยผมก็ว่ามันก็ยังแบบนั่นอยู่นะครับ ส่งสั้น 76 เปิดบอล 76 ครับ แต่ที่ผมแลกแล้วก็รีวิวเนี่ยเพราะว่าผมชอบนั่นเองนะครับ Hulk สำหรับตอนอยู่ปอโต้ตอนนู้นเลยนะครับ แล้วก็ finishing ครับ 85 นี่ก็สูงนะ โหม่ง heading ครับ 65 set piece 80 ยิงโค้ง 79 นะครับ มีดุดันด้วยนะผม 79 ก็เขาดุอยู่แล้วนะ Hulk นะครับ speed ความเร็วเนี่ย 81 speed ต้นออกตัว 78 นะครับ แล้วก็ที่คุณจะได้จาก Hulk เลยเนี่ยก็คือเรื่องของพลังการยิงนะครับ Kicking Power เนี่ย 93 นะครับ ความแข็งแกร่ง 91 กระโดดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ balance เนี่ยผมว่ามันแอบมีอยู่นะ balance นะครับ แล้วก็ความอึด 89 นะครับใช้บอลเอ้ยไม่ใช่ใช้บอลใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็นานๆครั้งนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำก็อยู่ระดับปานกลาง ฟอร์มปกตินะครับ มาดูที่ skill ของเจ้า Hulk นะครับก็ถือว่ามีเยอะนะมี side cross นะครับผมมีสับขาลอกนะมี flip flop นะครับ มี Marseille turn นะครับมีลูกปั่นนะครับ long range curler มี dipping shot นะครับ acrobatic finishing ยิงแบบ ท่ายากอะไรแบบนี้มีลูกเปิดด้วยนะ pinpoint rabona ครับมีจุดโทษแล้วก็กัปตันทีมบอกเลยว่า Hulk นะ ใครที่มีอยู่อยากแลกอยากสะสมนักเตะผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่โคตรน่าสนใจสำหรับสายสะสมเลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับ Hulk ครับบอกเลยว่านี่รีวิวในแบบฉบับเจ้าของเลยนะครับที่ผมแบบอยากเล่นเพราะว่าผมเป็นคนที่จับจองเข้ามาเข้าสู่ทีมเป็นนักเตะที่ เรื่องของลูกยิงเนี่ยเท้าซ้ายนี่ไม่ต้องห่วงครับถ้าคุณหวังที่จะได้ลูกยิงแรงคุณเป็นคนที่แบบชอบยิงม่วง นะครับชอบยิงไกลชอบเล่นแบบยิงมันๆผมว่า Hulk ก็เป็นกองหน้าที่ตอบโจทย์มากๆให้อารมณ์คล้ายกับตัว epic ตอนเนี้ยนะครับเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ดิ ตอนนู้นนะครับแพ็คก่อนอะแพ็คมาราโดน่าก็คือกราเบลบาติสตูต้าอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับแต่นี่จะเป็นเท้าซ้ายของ Hulk ที่แบบยิงโคตรดีแล้วก็มี skill dipping shot ที่ผมว่าติดโคตรบ่อย นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงอยู่นะครับโคตรแข็ง assist ให้เพื่อนได้ลูกนี้เห็นไหม คือเขาไปกับบอลได้แต่ stat ไม่ได้แบบว่าโดดเด่นอะไรเยอะแยะนะครับผมเท้าขวาก็สามารถใช้ได้แต่นานๆครั้งนะส่วนใหญ่ก็คือถ้าเล่น Hulk ส่วนตัวผมอะหักเข้าซ้าย กดยิง นะครับหลอดม่วงก็ดีหลอดเขียวก็เอา นะครับคือมันยิงดีคุณผู้ชมแล้วก็ให้อรรถรสที่แบบ นานๆมาครั้งอะนักเตะคนนี้ที่ทุกคนสามารถแลกได้เข้าใจอารมณ์นี้ป่ะ ดูครับคือแบบ ซ้ายนี้ติดรูป dribbling โคตรบ่อยครับถ้ายิงหลอดม่วงนะคุณผู้ชมนะ ดูลูกนี้ มันเข้าข้อนะผมบอกไว้เลยนะครับผมสำหรับ Hulk ข้อเสียก็คือลูกโหม่งแล้วก็ส่วนตัวเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวที่ผมเล่นล่าสุดนะสไตล์ deep lying forward อ่ะก็คือกักโปอ่ะผมว่ากักโปวิ่งดีกว่า Hulk นะ ถ้าแบบให้ผมเปรียบเทียบนักเตะที่ผมใช้จริงๆในทีมผมตอนเนี้ย ผมว่าไอ้กักโปอ่ะวิ่งดีกว่า Hulk เยอะมาก Hulk จะดูช้าหน่อยนะครับถ้าเทียบกับกักโปอ่ะ นะครับแต่เรื่องลูกยิงเนี่ยผมไม่ Hulk นะ Hulk เท้าซ้ายนี่กินกักโปแต่กักโปแม่งสองเท้าอ่ะนะครับชอบใครเชียร์ใครอยากเล่นตัวไหนก็เล่นแต่เนี่ยผมมารีวิวแนะนำว่าเฮ้ยคุณผู้ชมมันน่าสนใจนะเว้ยนานๆมาให้แลกอ่ะอันนี้ผมอยากนำเสนอนะครับแบบผมอยากขาย Hulk อ่ะอยากเห็นคนเล่น Hulk เยอะ มากกว่านี้นะครับแล้วก็อยากเจอคนที่เล่น Hulk ด้วยนะครับผมใน rank อะไรแบบเนี้ยผมชอบเนี่ยลูกปั่นมันก็มีแต่เขามีอะไรนะ skill long range curler ใช่ไหม skill ลูกปั่นแต่ส่วนตัวผมนี่ก็คือ ลูกยิงไกลเนี่ยไม่มี skill ก็จริงแต่แม่งยิงโคตรดีไอ้ long range shooting ไม่มีแต่แม่งมี dipping shot อ่ะ คือดีจัดคุณผู้ชม สำหรับ Hulk นะครับก็ใครที่ฟังผมอยู่ชื่นชอบ Hulk หรือว่าเอ้ยตัดสินใจผมว่าผมเชียร์ให้แลกนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Hulk ผมว่า เป็นอีกหนึ่งคนสำหรับที่ใช้แลกอ่ะน่าสนใจไม่แพ้ดูซานวลาวิชที่ตัน 99 ตัวนี้อาจจะตัน 94 แล้วก็ไป 95 ถ้าเอาเลเวลตันของทีมตัน 100 อ่ะ ผมว่าก็ยังน่าสนใจนะสำหรับ Hulk นะครับเท้าซ้ายทีมระเบิดฝากไว้ด้วย Hulk ผมอยากเห็นจริงๆคนเล่น Hulk อะไรเงี้ยแล้วก็เวลาผม stream ค่อยมาเล่นด้วยกันได้นะสำหรับใครที่เล่น Hulk นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าสำหรับการรีวิวตัวที่ผมโคตรสนใจแล้วก็อยากที่จะแนะนำนะครับฝากไว้ด้วยหน้าใหม่กดติดตามกดไลค์ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าขอบคุณครับปิดด้วยลูกโทษยิงไม่เข้าคุณพระเลยจะเชื่อลูกนี้